ธรรมชาติเนี่ย มาเลยมา มาเลยมาเลยของธรรมชาติ นี่อยากกินส้มตำไหม รถรถพุ่มพวงนี่เนี่ยมีครบทุกอย่างเลยนะ โอเลี้ยงก็มีโอยะก็มี
อื
อ้าวคำนี้ไปวางไหน
ม นี่หาบขายนะแม่เนาะแบบ
เจ้าหามขาย
นี
เด้อ
่
ซื้อกับมาซื้อให้แม่เด้อ
<laughs> เข้าใจมาซื้อแม่นักกินแล้ว <laughs> ยังมันเบาๆหน่อยนะแม่เนาะมีผักอย่างมาขายมั้งแม่
มีผักกาดผักแขก
โอ้ผักแขบนี่โอ้นี่ลาบกะหม้อโอ้ยอดมันหม้อเนาะ
เหมาะเหมาะเหมาะ
โอ้บ่ได้กินผักแคบยี่เหมือนละ
แม่พักปลูกเองเจ้า
เอ้ ยเดี๋ยวต้องมาซ้อซื้อแถวนี้ละ แถวบ้านนี่ซ้อหาผักแคบยากนะ
แม่บะหมี่ไหนนะ
แหละเออหนาบกับน้ำพริกกะปิเหมาะกันแล้วครับ
มาเลี้ยงนี่ไม่กล้า
อืม ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ตูบกาดตลาดพอเพียงครับบ้านปะซักครับหลังจากที่เขาพักกินข้าวตีอัน อ่าโคกหนองนาของแม่หลวงประภาแก้วแล้ว นะตอนนี้ครับ คณะที่ปรึกษากระทรวงมหาดไทยนะอาจารย์โกอาจารย์นาก็ เนี่ยมาเยี่ยมชม โครงการ ตูบกาดตลาดพอเพียงนะฮะ
ดูว่าก็ได้โลก
ตลาดพอเพียงค่ะ
นี่ โหมีอย่างมาขายบ้างแม่นี่
มีมีมะนุนครับข้าวไรเบอรี่ข้าวกล้องครับแล้วก็
อืม มนุน
หอมบัว ครับใส่ต้มไก่ลวงดอกงิ้วไปใส่อันน้ำงิ้วครับ
ดอกงิ้ว หอมบัว อ่านี่เข้ากล้องกับเข้าไลบรารี
ครับ อันนี้อันนี้ข้าวกล้องหนึงครับข้าวกล้องหนึงอันนี้
เข้ากล้อง เข้าไลบรารี
ข้าวกล้องข้าวกำ
เข้ากำ
อ่าเอาไปนึ่งครับ
อืมนี่ปลอดสารหมดเลยผักเสี้ยวกับเมาะ
นี่เจ้าผักเซียวเจ้าผักเซียวผักปังเนาะมะนูนเอาไปแกงอ่า
ฮะ แกงผักเสี้ยวกับเมาะ
น้ำใบบัวบกโอเลี้ยงครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ส้มตำเดลิเวอรี่อยู่บนรถ
<laughs> อันนี้ไฮไลท์อยู่นี่
จ้ะ
อ่ามาดูบรรยากาศตรงไหนครับ โอ้อาจารย์นาเป็นสนใจอย่างนี้ อาจารย์อุดหนุนอย่างนี้มีมีอะไรครับเนี่ย มะละกอ
มะละกอสุก
มะละกอสุก
แล้วก็ผักสลัด
อ๋อผักสลัดกับมะละกอสุก
เออฟักปลอดสารพิษได้นะ
นี่ฮะ
ใครยังไม่ได้อุดหนุน
นี่ได้อุดหนุนละ
บางคนเก็บผักตั้งแต่ตีสาม
แต่เผือกนี่เรามีอย่างพองนี่แม่ นี่กับผักแค่ผักปังเนาะอ่า
ตีสาม
อ่า หมูคา
ปลากับตะไคร้
อืม
นี่มะเขือเทศห้าบาท
มะเขือส้ม อ่ามะเขือส้มห้าบาทเองเนี่ยเนาะ
เจ้า
อาจารย์ก็
โอ้แบบแป้งนี่นะ
ยาได้เก็บผักตั้งแต่ตีสาม
ถูก ครับ
เก็บผักตีสามเลยครับ
ห้องกับลูกตีสองนะท่านวันนั้น
ใช่อะครับนี่
ตำลึงค่ะ
ตำลึงอ่ะเฮ้ยผักปัง
เอาผักปังค่ะ
มัดเท่าไหร่คะแม่ค้า
มาเท่าไหร่ครับนี่
มัดสี่สิบบาท
สิบบาทค่ะ
สิบบาทเองโอ้
แพงเสียจริง
ผลกลับยังไงเนี่ย
<laughs>
มันปลอดสารดีท่านมันไม่เสีย
เหมาทิ้งไว้ตรงนี้ก็ได้
นั่นน่ะจ้ะ
แม่เอาใส่ถุง
เหมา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 
ปานี้ก็แม่
เหมาเหมาแล้วมาพูดแม่เข้ากาย
แม่ อันอาจารย์เปิ้นเมาแล้วเก็บไว้ผมมัดหนึ่งเด้อ <laughs>
ได้หยิบให้เลย
ยายใส่ได้ปะเอาหมด
หรือว่าสามสามกรัมร้อยอ่ะ
โอ้สามกำร้อย นี่ได้รับกำไรเลยครับนี่
ตีสี่
พอแล้วแม่ เอาเอาอันนี้ป่ะกินป่ะ
ครับโอ้ผมผมชอบเลยครับ <laughs> ฝากฝากไว้ตรงร้าน
หมดเลย
โอ้
พอละพอละพอละแค่นี้แหละร้อยหนึ่งอ่ะพอละ
ใครเอาไว้
พอละเอาป่ะตะไคร้อ่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ <laughs> ขอบขอบคุณครับโอ
ขอบคุณครับ เสียดายอ้ย่างเดียวไม่มีไก่
ย
ขนไปเอง
ได้ครับเนี่ยเขามีมอเตอร์ไซค์มาแล้วนะ <laughs> ขอบคุณครับแม่ครับซ่อนสองถุงใหญ่แล้วแม่
เอาแฮม
เอาแอนใหญ่แอนแอนใหญ่เออ
แกใหญ่ไม่บัตรคิดแบงค์ห้าสิบบาทมาได้
โอ
โอ้ดัน้ ละ เราก็ซื้อ
<laughs> ขอบคุณอาจารย์โก้ครับผมนี่ อ่าผมได้พักจากอาจารย์โก้แล้วครับ นี่สุดยอดนะครับ
เดี๋ยวไปวัดเดี๋ยวไปโขกนะท่านตะลิงต่อ
นี่ครับโอ้
พอไหมเนี่ย
พอครับ <laughs> เหลือแล้วครับเดี๋ยวแจก
อยู่เขตห้ามล่า
กินทั้งหมู่บ้าน
เขตห้ามล่า อืม
ไม่กล้าขายบะเขือ
เจ้า เสือเราเจ้าเบาก็เจ้า
โอเคครับขอบคุณครับนี่ครับ ผมได้ของฝากละ <laughs> ขอบคุณอาจารย์โก้ครับผมนี่ตะกี้ก็ว่าอยากจะกินอยู่หน้าพักแคบกับน้ำพริกกะปิเนี่ยนะฮะ
ถ้าบะเขือได้น้อยบะเขือได้นัก
เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บผักก่อน มันได้มันได้มันได้เดี๋ยว เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด โอเค ได้แล้วนะฮะผัก ได้กินรายวันแน่นอนครับ สำหรับจุดนี้ก็แหมเป็นแหมจุดหนึ่งครับตีอันตังบ้านประซัก แม่หลวงเปิ้นผลักดันฮือ เป็นกาตีหมู่ แม่แม่ที่ร่วมกลุ่มปลูกผักปลูกไม้ได้มาขายแลกเปลี่ยนผักกันนะฮะ ไข่ปลูกอะไรอย่างก็มาแลกซื้อกันตรงนี้
นี่คือการมีเอ่อความมั่นคงทางอาหารทุกๆครัวเรือนมันมีความมั่นคงทางอาหารก็คือเราเนี่ยจะปลูกพืชผักสวนครัวเหลือกินเหลือใจเขาก็เอามาขายนี่ก็คือเป็นที่ไปที่มาของชุมชนแม่หลวงเนาะเริ่มจากขยะนะเจ้ามีการเพิ่มมูลค่าของขยะด้วย
ฮะ อืม ครับ อืม
โดยที่เอาขยะมาแลกเป็นเป็นเป็นก้าพันธุ์ผักแล้วก็เอาไปนำไปปลูกในที่ที่ครัวเรือนนะเจ้าแล้วก็นำมาขายนี่คือศาสตร์พระราชานะเจ้าคือการบริหารจัดการขยะที่ถูก
ครับ อื ม ครับมีขายวันอย่างห้องครับแม่หลวงเนี่ย
ขายทุกวันศุกร์นะแม่เนาะทุกวันศุกร์เจ้า
วันศุกร์อ๋อวันศุกร์มาแอลพอกันได้นะครับเนาะแอลพอแอลซื้อครับ
ค่ะสามารถมาได้นะเจ้า เออส่วนมากจะเป็นพืชผักสวนครัวที่ทุกคนปลูกในครัวเรือนบ่ใจซื้อลูกตลาดมานะก็คือ มีคนละเล็กละน้อยมันจะมีว่าฮับออเดอร์สิบตันอย่างอีกแบบนี้นะเจ้าก็เป็นมีคนละมัดสองมัดนะเจ้านี่คืออ่าตูกาตลาดพอเพียงวัดประชารัฐสร้างสุขนะเจ้า
อืม อืม อื ม ครับ ครับ
ไม่แน่ใจว่าเราจะหาแบบแม่แม่ได้ป่ะเนาะ
อ่า
เอาเดี๋ยวเอาให้ท่านหาบ
ลองลองลองสักหน่อยไหมครับ
ให้ท่านหาดเอาภาพสักหน่อยแม่
อ่า
แม่ปันไม่กัน
อยากรู้ว่าว่าหนาสามารถมา
อ่า นี่ฮะ
เจ้าลองขอหาลองหาไปเนาะ
อาจารย์นานอยากจะลองหาพักดูนะฮะโอ้ยได้ได้ภาพนี่ละ
เดี๋ยวแม่จะลองเดี๋ยวคนสวยเดี๋ยวคนสวย
อื
ลูกไม่เคย
ม
ว่าวันหนึ่งถ้าหนาไม่แน่หนาจะมา
ครับโอ้ขอบคุณครับ
หาย
อืม
หาบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะแปลง
แม่สอนในหลักการนะแม่ไม่ต้องแกล้ง
อืม ได้น้ำใบบัวบกเย็นชื่นใจครับ
แม่อย่าแกล้งกันเอาของใส่เยอะเนาะ
ใส่ได้อยู่ท่าน
อาจารย์ อ่านะ
เอากบให้ให้ให้ใส่ด้วยกบเอากบเนี่ยเอาเอาใส่เลยไหม
อื ม
แม่ ได้แม่ครอบเลยครอบเลย
อ่
เออเออ
แม่ครอบ
า
ใส่ก็มา
มือเลย เจ้าเจ้า
อ่า
เจ้าจางมาอาจารย์นะอาจารย์นะ
นี่ ไม่ง่ายไม่ง่ายน้ำหนักน้ำหนัก
อาจารย์ระวังบาดดีๆระวังบาดไหนเออ
เออจะหับจะ
เออ
ได้อยู่
<laughs>
เออ
อ๋อหมุนทางนี้อยากได้อ๋ออยาก
แม่จะถ่ายคู่ก็แม่ยืนถ่ายกับท่านเลยเป็นที่ระลึกเดี๋ยวไปให้อาจารย์ ไม่แล้วเราจะต้องทำหน้าว่าเรามันไม่หนักเนาะ
มามา
<laughs>
เป็นไรใช่ไหม เบามากเจ้าเออบนนักเลยเจ้า ยิ้มหน่อยค่ะ อ่าสวยทั้งอันนี้
อื ม
แม่ค้ายืนหาบด้วยเปิ้ลอยากได้ภาพแม่ช่วยกันหาบ
อืม อ่า
ขอถ่ายคู่กับอาจารย์แป๊บ
เนี่ย หาบกับจริงง่ายๆนะแม่มันเดินมันเอียงไปเอียงมานะถ้าหาบจ้างนะมันมีเทคนิคก็มา เนี่ยจะได้บ่ฮื้อมันแกว่งเนี่ย
อ๋อ อ๋อเทคนิคคือมันแกง
มันงนนะ
เอาแม่
เนี่ยได้
อ่าฮะ
นี่นี่ได้ละแม่ได้ละเอาเอาเอาเตะนั่นนะน้องจิมแม่
เออได้ถ้าไม่หลวง
มันจะให้คนนักกันนักเอาไปเอา
ไม่หลวงไม่หลวงหาบเตย
อ่าเอ๊ะ
เดี๋ยวกันนะไม่หลวงยกขึ้นบนกันแม่ ไม่หลวงใจ
บาปะบกเกยเหมือนเฮาแม่
เอออันนี้เอา
อืม อ่าแม่หลวงเอาตัวอ่า
เออเอาไหม ให้มันลง แต่มันได้ละไหม
อืม
อู้เขาแต่ประกอบแห้งแต่ ได้เป็นต้น
นี่
ขับเลย
เสียดายผมไม่ได้ใจกล้องถ่ายภาพนิ่งถ่ายนะต้องถ่ายกล้องวิดีโอนะ <laughs>
ด้วยเนี่ย
อืมนี่ <laughs> อ๋อเทคนิคคือมันต้องย่ออย่างนี้นะฮะ เออ เออ นี่เทคนิคมันต้องย่อเนาะ อืม
แข่งแขนด้วยกันนั่น
นี่ต้องเดินเออต้องย่อหน่อย
มันจะไม่หนักนะคะแบบนี้
อืม
ค่ะแกงปลาช่อนค่ะ แม่เล่าความเป็นไปเป็นมาแม่อายุเท่าไหร่กันเล่าแม่ หาบแบบนี้เมื่อยังไงก็เล่าให้
อ๋อ
คุณยายเท่าไร
สมัยเดิมอะระหว่างเดียวเนี่ย
เดี๋ยวนะ
สมัยสมัยเดิมก็ยายสมัยก่อน
สมัยก่อนนะแม่
สมัยก่อน
กาดอยู่ปุ่นนะแม่แหละ
อ๋อแม่นะกาอยู่ไม่ใจบุญกันนะที่อำเภอเก่านะเดินนะเดินหาบขาย
กาดอยู่ตำบลตำบลสมอย เด้อ ขายหน่อไม้ขายพริก
ขายหน่อไม้ขายพริกขายเออขายหยัง
ขายผักเหือก ขายผักกาด ปกติเข้าโรงเรียนที่ผู้สูงอายุตรงนี้ค่ะแล้วทุกศุกร์เราจะมาเข้าโรงเรียนกันที่นี่นะแม่เนาะ แล้วก็เอาเอาผักมาขายด้วยไงความคิดของเราก็เลยแตกฉานแม่ก็เอาผักมาวางแล้วแม่ก็ไปร่วมกิจกรรม แล้วก็คน ที่เป็นผู้สูงอายุในทั้งตำบลน่ะแล้วก็มาอุดหนุนตลาดถึงไปได้ ปกติถ้าแค่หมู่บ้านนี่คือเรามีความมั่นคงทางอาหารจะไม่มีแทบจะไม่มีใครซื้ออะไรของกันคือทุกครัวเรือนมันมีแต่พอทุกตำบลมารวมกันที่โรงเรียนสูงอายุที่นี่เป็นตลาดก็ทำให้ มีรายได้โดยเฉพาะต้นทุนเนาะแม่เนาะตะกร้าพันแม่ก็ไม่ต้องได้ซื้อเพราะแม่เอาขยะมาแลกทุกวันไหนแม่เอาขยะมาแลกขยะ วัน
สิบวันเนาะ
เอ่อวันที่สิบของเดือน
วันที่สิบของเดือน
อืม
เอาขยะมามาแลกเก้า
ช่วยอุดหนุนแม่ใช่ไหม
อาจจะไม่เอากลับอาจารย์นาอุดหนุนสีสีแม่ได้ไหมคะแล้วก็เผื่อแม่ไปถวาย
ก็ได้ค่ะเพราะว่า เพราะเพราะแม่แม่ ค่ะ
วัดอะไร
แม่
อ
เนี่ยเนาะ
ทำบุญอยู่ละ
เอ่อืฝากฝากแม่ไปทำบุญเนาะ
ม
เราจะเอาทำโรงทานแม่วันที่สามสี่ก็ได้แม่เก็บ
เหมาหาบเลย
เป็นโรงทานแม่แม่แม่พิจารณาตามสมควร
ไว้ เพราะท่านพระครูจะมีงานวันที่ยี่สิบสี่แม่รับเงินแล้วแม่เอาผักช่วยเหลือกันซื้อที่เอามาขายวันนี้ให้มันให้มันกระจายกันสักหน่อยแล้วเหลือเงินก้อนละแล้วเราเอาไปวันที่ยี่สิบสี่ที่วัด
เจ้า
เอามาเอา
แม่หลวงฝากแม่หลวง
ค่ะ
ช่วยชุดซื้อแล้วเอาไปถือว่าเป็นร่วมทำบุญเนาะ
ค่ะ
กับแม่แม่ขอบคุณผลผลิตที่ทำให้เราได้เห็นเนาะแล้วร่วมบุญกันตามหรือประกอบอาหารตามที่แม่เห็นสมควร
แม่กลับไม่ก่อนตีหา
เออตามแม่ที่แม่เห็นสมควรกันเนาะ
จะ
ที่หาบนั่นนักไปน่ะ
แม่ทั้งหมดนะแม่ก็ไป เฉลี่ยกันเนาะเฉลี่ยกัน
เดี๋ยวท่านไปมัดมือก่อนเพราะว่าท่านยังไม่ได้มัดมือ
ค่ะน่ามัดละ
อ่า
ผู้ใหญ่เปิ้นจะมัด
อ๋อหมายถึง
พระกูดค่ะของใครจะเอา อาจารย์เอาพระกูดไหม
พูดนะเอา
ขอให้อาจารย์ไปดูค่ะธนาคารขยะแป๊บนึงนะคะ
น้องน้องพวกเราจะทานอะไรกันก็เอาไปได้เลย ไม่อ่ะเอาพอแล้วแม่
ผมได้ทานกับแม่บ่อยแล้ว
อ๋อ
อันนี้แม่
อ๋อเหรอแม่
รักกันผมเป็นพัฒเป็นพัฒนากรประจำตำบลนี้
รักกัน อ๋ออยู่ที่นี่โอเคื
อ ม
เอาหน่อยใส่นี่
โอเคครับจุดนี้ก็เป็นแหมหนึ่งจุดนะฮะที่กิจกรรมคือพี่น้อง ชาวบ้านที่ปลูกผักปลูกไม้ได้เอามาขายอย่างตะกี้นี่แม่หลวงมันบอกว่า เอ่อมันจะอยู่ติดกับโรงเรียนผู้สูงอายุตัวนะ ก็เลยได้ขายได้ตัวนะ ขายได้ก็แม่ขายได้ก็ ยังได้ขายได้ <laughs> อืม อันน่ะอาจารย์เป็นเหมาเหมาหมูละเดี๋ยวเหมาหมูละเดี๋ยวเป็นไปทำบุญด้วยกันครับ อืม
แม่ขายแล้วเจ้าขายกันหมด
อืม
แม่ที่บ้านนี้เนาะ แล้วเป็นผู้สูงอายุที่มีความสุข
ครับ G G Folk Sport YouTube ครับ
ครับ ที่สปอร์ตนะครับเลย
ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจุดต่อไปครับเราจะไป ปะกันตีน่าจะเป็นวัดศรีบุญชุมครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม